You're listening to The Summary.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งข่าว บทวิเคราะห์ แล้วก็มีจากภาครัฐด้วย
ครับผม
ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะกันธรรมดาแล้วค่ะ เหมือนจะกลายเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารเต็มรูปแบบไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่เลย เราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะฮะว่าประเด็นสำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่จริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาเองเลย
ค่ะ
การใช้โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนอาวุธชนิดหนึ่ง
อือฮึ
ไปจนถึงเรื่องที่มันหยั่งรากลึก อย่างเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็แน่นอนผลกระทบทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
รวมถึงมุมมองข้อเสนอแนะจากนักวิชาการด้วย ว่าเราควรจะรับมือยังไงดี
งั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะคะที่ว่าท่าทีของกัมพูชาเนี่ย รัฐมนตรีมหาดไทยเขาซกโซกา
ค่ะ เขาออกมาเตือนพลเมืองตัวเองเลยนะคะว่า ห้ามช่วยเหลือกองกำลังต่างชาติ ซึ่งก็คือไทยนั่นแหละ
ครับผม แรงดีเดียว
ค่ะ ไม่งั้นอาจจะโดนข้อหาเป็นกบฏได้เลย อาจจะถึงขั้นถอนสัญชาติ
โหหนักมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่า มีการจับกุมคนที่ให้ข้อมูลเรื่องการเคลื่อนกำลังพลฝั่งเขาให้ไทยไปแล้วด้วย มันดูตึงเครียดมากๆเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนแล้วก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารหรือ IO นะครับ
IO นะคะ
ครับ ปฏิบัติการข่าวสารคือมันมีการโจมตีกันหนักมาก มีการบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิด ฝั่งกัมพูชาก็มีการปล่อยข่าวที่ค่อนข้างรุนแรง
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น อ้างว่าทหารไทยไปตัดศีรษะทหารกัมพูชา หรือว่าใช้ระเบิดลูกปลาย ใช้อาวุธเคมีอะไรแบบนี้ครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมาก
ครับ ซึ่งทางฝ่ายไทยก็ออกมาปฏิเสธหมดนะครับ ชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอม เป็น fake news มีการเอาภาพเก่าๆ หรือภาพจากเหตุการณ์อื่นมาใช้ประกอบด้วย
ค่ะ แล้วฝั่งไทยเราล่ะคะ มีการตอบโต้ในโซเชียลมีเดียเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มีครับ มีการตอบโต้กันไปมา มีข่าวลือเกี่ยวกับบุคคลสำคัญของฝั่งกัมพูชาออกมาเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
จนโฆษกรัฐบาลเขาต้องออกมาขอให้สื่อไทยช่วยหยุดเผยแพร่ fake news เลย
ขนาดนั้นเลยนะคะ ที่น่าสนใจคือมีคนตั้งข้อสังเกตว่า พอช่วงที่สงครามไซเบอร์มันดุเดือดเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์จากฝั่งกัมพูชาเหมือนจะลดลงไป
ครับ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับ
มันเกี่ยวกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ หรือว่าบังเอิญ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนทรัพยากร หรือเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตี อันนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แต่นักวิชาการบางท่านเขาก็มองว่าปรากฏการณ์ข่าวปลอมที่มันแพร่กระจายง่ายในกัมพูชาเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะสื่อเขาถูกควบคุมค่อนข้างมาก
อือหือ
แล้วก็ประชาชนบางกลุ่มอาจจะยังขาดทักษะในการตรวจสอบข้อมูล หรือ media literacy นะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Facebook กับ YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลยสองแพลตฟอร์มนี้คนใช้เยอะมาก ข่าวปลอมมันเลยไปได้เร็วมากครับ
เหมือนกันอยู่ด้วย ที่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ที่เล่าคนละเรื่อง
ถูกต้องครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ประวัติศาสตร์มันถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเป็นชาติ สร้างชาตินิยมให้ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
มันก็เลยเกิดมุมมอง เกิดอคติ เกิดการตีความที่แตกต่างกันไป
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะที่ชัด
ก็กรณีคลาสสิกเลยคือปราสาทพระวิหารครับ หรือการเคลมวัฒนธรรมกันไปมา อย่างเรื่องโขน
ๆ อ๋อ ค่ะจำได้
ล่าสุดก็มีประเด็นเรื่องที่มาของอักษรไทยอักษรเขมรอีก ซึ่งจริง ๆ นักวิชาการเขาก็ชี้กันนะครับว่า รากฐานมันก็มาจากอักษรปัลลวะของอินเดียโบราณเหมือนๆกันนั่นแหละ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูผลกระทบกันบ้าง มีนักวิชาการอย่างดรสมชายภคภาสารวิวัฒน์ท่านวิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจไว้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ดรสมชัยท่านมองว่ายังไงบ้างครับ
แปลงโดยตรงกับคนในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนเลย โดยเฉพาะพวก SME
ครับ ใช่ครับ ดรสมชายท่านชี้ให้เห็นภาพผลกระทบเป็น2ชั้นเลย ชั้นแรกก็คืออย่างที่ว่าคือการค้าชายแดนหยุดไป
ค่ะ
มูลค่าอาจจะหลักหมื่นล้านบาท กระทบ SME กระทบคนท้องถิ่นโดยตรงอันนี้ชัดเจน
ค่ะ แต่มีชั้นที่ 2 ด้วยเหรอคะ
ครับ ที่น่ากังวลกว่าคือความเสี่ยงชั้นที่ 2 คือท่านมองว่าสหรัฐอาจจะใช้สถานการณ์ความขัดแย้งนี้ เป็นข้ออ้างในการเจรจาการค้า
อ๋อ
หรือใช้มาตรการทางภาษีบางอย่างกับประเทศไทย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ความเสียหายอาจจะมากกว่าผลกระทบจากการค้าชายแดนหลายเท่าตัว อาจจะถึงหลักแสนล้านบาทได้เลย
โห อันนี้น่ากลัวกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับ ท่านถึงกับมองว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยกลายเป็นเหมือนอาวุธที่ 5 ในสงครามยุคใหม่ไปแล้ว ใช้สร้างความแตกแยกบิดเบือนความจริง ท่านใช้คำว่ายุคความตายของความจริงเลยทีเดียว
วิทย์วัฒนสุข ท่านก็เสนอแนะเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตของภาครัฐ
ครับ
ท่านว่ายังไงคะ
ท่านบอกว่าต้องชัดเจน รวดเร็ว และก็เป็นเอกภาพมากกว่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวปลอมมันถูกขยายผล ลุกลามกลายเป็นปัญหาการเมืองภายในประเทศได้
อืมฮึเป็นข้อเสนอแนะที่ดีครับ แสดงว่าการสื่อสารตอนนี้อาจจะยังมีช่องว่างอยู่บ้าง
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ ทีนี้นอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้ว ผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงก็น่าเป็นห่วงมากนะครับ
ครับ หนักหน่วงมากครับ มีทั้งผู้บาดเจ็บ ผู้เสียชีวิต แล้วก็ตัวเลขผู้อพยพ ที่ต้องไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวก็เป็นแสนคนเลยนะคะ
เป็นแสนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็โรงพยาบาลตามแนวชายแดนหลายแห่งก็ต้องปิดให้บริการ หรือไม่ก็ลดการบริการลงไปเยอะเลย
โห น่าเห็นใจมากค่ะ แล้วทางรัฐบาลไทยเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างคะ เท่าที่ทราบเหมือนมีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาดูแลใช่ไหมคะ
ครับ มีการตั้งสบทกขึ้นมาครับ ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
สบทก นะคะ ครับผม แล้วก็มีความพยายามเจรจาหยุดยิงผ่านกลไกของ ASEAN มีการหารือที่มาเลเซีย
ค่ะ
มีการตอบโต้ทางการทูต ประณามการโจมตีพลเรือน แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ ให้ประชาคมโลกทราบ รวมถึงส่งหนังสือไปถึงหน่วยงานของ UN ด้านสิทธิมนุษยชนด้วย
แล้วภายในประเทศล่ะคะ มีมาตรการช่วยเหลืออะไรออกมาบ้าง
ก็มีออกมาบ้างครับ เช่น ทางธปท หรือธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ขอความร่วมมือสถาบันการเงินให้ช่วยเหลือลูกหนี้ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
หรือทางกระทรวงแรงงานก็ออกมาตรการมาดูแลช่วยเหลือแรงงาน ทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในไทย แล้วได้รับผลกระทบด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่ามีการดำเนินงานหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะคะ สรุปแล้วสถานการณ์ครั้งนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตอนแรกเยอะเลยนะคะ
ครับซับซ้อนมากจริง
ไม่ใช่แค่เรื่องทหารปะทะกัน แต่เป็นสงครามข้อมูลข่าวสารที่เข้มข้นมาก มีเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเหมือนเชื้อไฟอยู่เบื้องหลัง
ๆ ครับผม
แล้วก็ส่งผลกระทบกว้างขวางทั้งเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ใช่ครับ และประเด็นทิ้งท้ายที่ดรสมชายท่านฝากไว้ให้เราคิดต่อ ก็น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ ประเด็นไหนคะ
คือท่านมองว่าท่ามกลางความท้าทายจากปัจจัยภายนอกพวกนี้เนี่ย บางทีโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศไทยในระยะยาว อาจจะไม่ใช่แค่การจัดการความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอย่างเดียว
อือฮึ
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็การศึกษาภายในประเทศของเราเอง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจริง
อ๋อ หมายถึงสร้างความเข้มแข็งจากภายใน
ๆ ครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นรากฐานความมั่นคงที่แท้จริงในโลกยุคใหม่ก็ได้ เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องกลับมาขบคิดกันอย่างจริงจังมากกว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งเฉพาะหน้าอย่างเดียวครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องกลับมาทบทวนกันจริง ๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีครับ